ตอนนี้ทุกคนกำลังขมักเขม้นทำเต็นท์กันนะคะ ลูกสาวก็กำลังทำยากิโซบะ อันนี้คือมื้อเที่ยงนะคะ แม่ครัวกำลังทำยากิโซบะ วันนี้เราจะนอนตรงนี้นะคะ วิวดีมากๆ มีเป็ดเล่นอยู่ในน้ำด้วย วันนี้เราเอานี่นะคะ วันนี้เราจะทำหมูกระทะ เอาหม้อหมูกระทะมาด้วย หมูกระทะในป่า หนู อยู่ตรงนี้เหมือนมีเราแค่อยู่ในป่า อีเนี่ยก็เลย
あ、でもこれ軽いアルミ製だ。
เต็นท์เรากางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในเต็นท์กันนะคะ
はい、どうぞお茶です。
ที่นอนก็จะอัน อันนี้นะคะ อันนั้นเป็นที่นอน เป็นที่นอนลมนะคะ โอเค อันนี้ก็มองเห็นวิวข้างบน โอ้ มีลมเข้าด้วย เนี่ย อันนี้คือเหยียบเหยียบมันก็เป็นที่นอนได้เลยนะคะ อืม ดีเนาะ แม่เคยแม่นอนแล้ว คิโมจิเหรอ
え
อ่า โอเค
おい。
นี่อย่าลงนอนที่ลูก นี่ เห็นไหมตรงนั้นเป็นหมอน โด <laughs> คิโมจิ โอ้
どう中は大丈夫。
อืม 大丈夫。今暑い。
<laughs>
うん、でも食べちゃって。
มาถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ อืม เขาเล่นนั้นน่าสนุก <laughs> ป๊าป๊าอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ให้ป๊าป๊าเฝ้าเต็นท์ไว้ นี่อยู่นี่นี่สำหรับหนึ่งคน
ต้องจ่ายตังค์あの
โอ้ น่าสนุกอ่ะ อืม
あれやりてえ、あの鉄塔。
แม่ โอ้ นี่ มียิงปืนด้วย เนี่ย เรากางเต็นท์อยู่ตรงนู้น ตรงนี้เขามีอะไรขายด้วย บางคนก็มาจับแมลง <laughs> มีเจ้าหน้าที่เขาดูแลอยู่ข้างบนนะคะ นี่ไงคุณน่ะ อยากเล่นก็นี่ไงเขามีอันนี้ให้ด้วย
カヌー、いや、ペンタの
เนี่ย
む、向こう。
เขาจะมีสลิงให้ เอากีตาร์มาเล่น หนุ่มๆ หนุ่มๆที่นี่เขาความเป็นส่วนตัวสูง
Eu vou passar, vou aparecer no canal dela.
ป๊าป๊าก็หุงข้าวนะคะ อันนี้เป็นข้าวชนิดที่ไม่ต้องล้างนะคะ อันนี้ เขาจะเขียนไว้ว่าข้าวอันนี้ไม่ต้องล้างสำหรับคนที่เขาไปแคมปิ้งหรือว่า outdoor นะคะ แบบนี้ แค่ใส่น้ำก็หุงได้เลยนะคะ ข้าวโพดน่ากินนี่ลูก
これ最高だよ、これ。
เหรอ น่ากินอ่ะ ข้าวโพดหวาน ซื้อข้าวโพดหวานมาย่างด้วยนะคะเฮ้ย
すごい。焼きとうもろこし屋。最高だぜ。
อันนี้มันเป็นข้าวโพดหวานที่แบบสามารถกินเปล่าๆได้นะ เพราะฉะนั้นย่างไม่ต้องสุกก็กรอบๆ วันนี้จะแค้มปิ้งหมูกระทะนะคะ
油ある油。
อันนี้เป็นเนื้อหมูเนื้อวัว อันนี้แม่ทรายหมักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นี่ก็หอยเชลล์กุ้ง ไส้กรอก แล้วก็ผัก อันนี้น้ำซุปนะคะ เราซื้อน้ำซุปมา ซื้อน้ำซุปมาเพราะว่ามันทำเองก็นะ ซื้อน้ำซุปมาเพื่อความสะดวกนะคะ อันนั้นหนุ่มๆเขาทำคาเรนะคะ ทำคาเรญี่ปุ่นกัน วันนี้อาหารเพียบ หนุ่มๆทำคาเร
あれ。
อันนี้ข้าวนะคะ หุงข้าวเรียบร้อยละข้างหน้าก็แบบไฟแรงไปอ่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ ที่เราทำเอง แต่ว่าใส่ไว้ในขวด เอาขวดอันนี้มาใส่นะคะ แต่ว่าน้ำจิ้มนี้เราทำเองนะคะใส่ค่อยๆใส่
僕が水を調整しました。
อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะตัดผักบุ้งมาด้วย
すごいじゃん。
นี่เป็นเห็ด ใส่อุด้งไหมป๊าป๊า ป๊าป๊าเห็นไหม ถ้าเราไม่ทำไฟแรงมากหรอก ค่อยๆย่างไป เห็นไหม มันก็พอดี โอ้ น่าอร่อยจ้ะ
え、น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
はーい。
ใช่
プロモーションを含みます。
ใส่น้ำส้มคำไปกันไหม น้ำส้ม
カレーいただきます。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำไปกันก่อน ใช่
乾杯。
คำไป คำไปด้วยน้ำส้ม
できてない。
พริก
使っていいな。
うん。うん。
美味しい。
うん。
พี่สมโออิชิหมูกระทะ
めっちゃ美味しいです。
อือ
アロイまあ。
อร่อยมากโอ้初めて
初めてですね。
คนญี่ปุ่นบอก
これで。
หมูกระทะครั้งแรกอร่อยมาก
棒と紐があれば。そうなんです。
โตเกียวこれ見たことある
見たことあります。
食べ行ったじゃん、一回。
うーん
あります。あの、タイ、タイ焼肉。
うん。
お、いいじゃん、
でもこの、
ちょっと高い
それ。
ちょっと
値段が。
それいいね。
高いです。
うん。
お、キノコが嬉しい。たくさん。あ、うん、あった。
んどこだろう。どこら辺がいいんかな。
หมูกระทะริมแม่น้ำอยู่หมูแม่หมักเองนุ่มเนาะ
うん。
野菜もください。
โอ้ป้าป้าป้าใจเย็นๆป้าป้าใจเย็น
マジか。うん。
คืนนี้หมูไม่หมดไม่เลิกนะคะ ปาร์ตี้หมูกระทะกัน หมูกับเนื้อในถาดนี้ไม่หมด ห้ามทุกคนนอน
<laughs>
ใช่ไหมป๊าป๊า
うん。
กินให้หมด
そうだな。もったいないな。
ใช่
わあ、気持ちいいわ。
คิโมชิเดชะไม่ร้อนเลยอะอากาศ เย็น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  อร่อยไหมลูก
美味しい。
ยามค่ำคืนแมลงก็หลับไหล บ้านเราก็ยังจะกินหมูกระทะกันอยู่ แต่ละบ้านเขาปาร์ตี้บาร์บีคิวแต่ว่าบ้านเรานี่คือหมูกระทะนะคะ
蚊取り線香殺しよう。
อัน
何
乾杯。
น้อยไปหน่อยอ่ะน้องน้อยไปนิดนึง
何
อ่า
山道ですから。
มาอือ
すいません。
さっき警察いたやんな、いっぱい。
いただきます。
はい、あー
เอ้ย
うん、乾
ば
เบยป๊าป๊าเป็น
杯。
cameraman
チキショウ、ストップしてやる。
の、のんびり。
浴びるように飲める。
อ่า
ー。
เออเย็นดีนะโย
残しといて後で帰ってきてから。
ああ。
何がああだよ。
ป๊าป๊ากินไม่ได้เพราะว่าป๊าป๊าต้องขับรถ
もう酔っ払ってんじゃねえの。
うん。 <laughs> 早っ。
早い。
แค่แก้วเดียวเนี่ยนะเมาโห
ないでよ、これ、これ。
ขวดนี้ยังไม่เมาเลย
こうやって、こうやって。もう、もう入ってないけど。
ว้ายดูที่ทุกคนเชียร์กันใหญ่เลยมาหมูกระทะไปด้วยอ่ะอ่ะอ่ะหมูกระทะด้วยอ่ะ
うん。
なんか酔っ払ってない？えいとか言って、えいとか言って、ちょっともう酔っ払ってない？
เมา เมาหมูกระทะ
あれ。
最高ตอนนี้อิ่มกันแล้วทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบ ไปอาบน้ำจะไปออนเซ็นกันนะคะ แถวนี้เขามีออนเซ็น วันนี้เป็น super moon อะพระจันทร์ใหญ่มาก แล้วก็นี่ท้องฟ้า โอ้โห ดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าเลยเช้านี้นะคะแปดโมงทุกคนก็มาทำอาหารเช้าวันนี้ให้ลูกสาวเป็นคนทำอาหารเช้านะคะพี่กีสวัสดีตอนเช้า สวัสดีค่ะนี่สวัสดีครับตอนเช้า
นะครับ
ป๊าป๊าโอไฮโอโกไซมาสึพี่สมสวัสดีครับ
おはようございます。
<laughs>
サワディーカ。
ตอนนี้ทุกคนช่วยกันทำอาหารเช้านะคะ กินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็จะเก็บเต็นท์กลับบ้าน น้องโยย่างโมจิ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เรียกอะไรนะลูก
五平餅。
โกเฮโมจิ เรียกตามชื่อคนที่เขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะคะ เป็นโกเฮโมจิ เมืองไทยเรียกข้าวจี่ ในแพ็คเขาจะมีซอสมาให้นะคะ ย่างแล้วก็เอาซอสราด แล้วก็ทาทาทา แต่ว่าไม่มีแปรงนะคะ ก็เลยจะต้องใช้วิธีนี้ หอม
食ってくれ。あ、美味しそう。本当に、
หนูหนูหนู
ハンバーグみたい。
ธรรมดาแม่จะใช้น้ำหยอดนิดนึงแล้วปิดฝา แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เอาฝามา ลูกโตก็ดีอย่างนี้แหละ ตอนลูกเล็กนะ ตอนลูกเล็กเราบริการลูก ตอนนี้ลูกโตแล้วให้ลูกบริการเรา
うん。
ก็ยังไม่เสร็จข้าวจี่บ้านเราไส้กรอกของโปรดป๊าป๊า
うん。
เรียวกินกับแม่บ้าง
うまい。
ไม่
ลืมเอาโชยุมานะ
うん。
ไส้กรอกแม่เยอะไปป่ะ
うん、みんな一緒だ。
うまい。
สำหรับคลิปแคมปิ้งวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย